เวียดนามยับเยิน หลังวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยย้ำแค้นเอาชนะทัพดาวทองไปด้วยผลการแข่งขัน สามต่อศูนย์ เซต จนทำเอาแฟนลูกยางชาวเวียดนามถึงขั้นหัวเสีย และออกมาระเบิดอารมณ์ใส่นักกีฬาของตัวเองกันอย่างหนัก ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรติดตามชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ FM sport จะขอพาเพื่อนๆ แวะเข้าไปส่องดูความคิดเห็นของแฟนบอลลูกยางชาวเวียดนามกันสักหน่อยครับ หลังจากที่ในศึกวอลเลย์บอลซีวีลีกสนามที่สองนัดแรก ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างทีมวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย และทีมวอลเลย์บอลชายทีมชาติเวียดนามครับ ซึ่งในเกมนัดนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นฝ่ายทีมวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยของเราครับ ที่สามารถย้ำแค้นในสนามที่สองเอาชนะทีมชาติเวียดนามไปได้แบบสนุกสุดมัน และสกอร์ก็ค่อนข้างขาดลอยถึงสามเซตรวดเลยทีเดียวครับ ซึ่งก็ชนะไปด้วยผลการแข่งขัน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ครับ ซึ่งภาพรวมของเกมนัดนี้นะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โห ทีมวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยของเราเนี่ยเล่นกันได้แบบเป็นระบบ และมีความสร้างสรรค์ในการทำเกมรุกเลยทีเดียวครับ ซึ่งแน่นอนครับในเซตแรกเราอาจจะถูกทีมชาติเวียดนามขึ้นนำไปก่อนในช่วงต้นเกม แต่ทว่าด้วยความเก๋าเกมของโค้ชและรวมไปถึงความมั่นใจและความนิ่งของทีมวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยของเราเองเนี่ยก็สามารถยกระดับเกมไล่กดดันและทำแต้มตีขึ้นมาจนสามารถแซงและชนะทีมชาติเวียดนามไปได้ในเซตแรกนั้น ก็ต้องบอกว่าเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ทีมชาติไทยเริ่มมีความมั่นใจและสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นในเซตที่สองและรวมไปถึงการปิดเกมชนะในเซตที่สามได้สำเร็จเลยครับ และก็แน่นอนครับซึ่งคนที่ต้องยก เอ็ม วี พี ให้ในเกมนัดนี้นั่นก็คือนภาเดชพินิจดีครับก็ต้องบอกว่าการยืนตำแหน่งทำเกมรุกของเจ้าตัวเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับโดยเฉพาะถ้าหากมีโอกาสขึ้นตบเนี่ยโอ้โหบอลพุ่งเป็นจรวดเลยครับซึ่งก็เป็นเรื่องยากของทางฝั่งผู้เล่นเกมรับของเวียดนามเองเลยครับที่ไม่สามารถหยุดลูกเข้าทำของไทยได้จนสุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยไปแบบหมดสภาพเลยทีเดียวครับ ซึ่งทางสื่อของประเทศเวียดนามเองก็ได้มีการออกมาโพสต์ในเชิงวิพากษ์วิจารณ์ให้กับโค้ชและนักกีฬาชุดนี้ โดยมีข้อความกล่าวว่า นี่คืออีกหนึ่งความล้มเหลวกับสถานการณ์ที่คุ้นเคยของทีมชาติเวียดนามเมื่อต้องเจอกับทีมชาติไทยเราสามารถนำพวกเขาได้ในเซตแรกเกือบตลอดทั้งเกมแต่แล้วจุดอ่อนด้านจิตใจและรูปแบบวิธีการเล่นที่เปิดเผยในตอนท้ายเกมทำให้เราถูกทีมชาติไทยปาดหน้าแซงชนะไป และในขณะที่เซตที่สองก็ไม่มีเซอร์ไพรส์ โดยถึงแม้ทีมชาติเวียดนามจะพยายามไล่ล่าคะแนน และเปลี่ยนสไตล์ในการเล่น แต่สุดท้ายเราก็ยังคงต้องเจอกับความพ่ายแพ้จนไปถึงเซตที่สาม ครับ และนี่ก็คือสื่อของประเทศเวียดนามที่ได้มีการออกมาพูดถึงภาพรวมของเกมนัดนี้ ซึ่งในขณะเดียวกันเองแฟนบอลลูกยางชาวเวียดนามนั้น ต่างก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ให้กับนักกีฬาของพวกเขากันอย่างหนักครับ หลังจากที่ดูไร้รูปแบบในการเล่นจนมาพ่ายแพ้ให้กับไทยถึงสองสนามซ้อน ซึ่งจากตรงนี้เองพวกเขานั้นจะออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเกมแมตช์นี้เอาไว้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราลองไปส่องดูความคิดเห็นบางส่วนจากพวกเขา ดูกันเลยดีกว่าครับ โดยเรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของแฟนบอลลูกยางชาวเวียดนามคนแรกกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้เข้ามากล่าวสั้นๆในเชิงประชดประชันว่า ไม่เป็นไรนะทีมชายหนุ่มเวียดนาม จงรักษาอันดับที่สี่เอาไว้ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมากล่าวสั้นๆด้วยความผิดหวังว่า ฉันบอกคุณแล้ว นักกีฬาชุดนี้รวมไปถึงโค้ชมันดูค่อนข้างห่วย เก็บกระเป๋ากลับบ้านกันเถอะ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้เข้ามากล่าวต่อไปอีกว่า ฉันพูดตามตรง การแพ้ไทยในเกมนัดนี้มันดูค่อนข้างน่าผิดหวัง เวียดนามชอบที่จะแพ้คู่ต่อสู้ที่ทำเกมบุกใส่อย่างหนัก เกมรับของเรามันห่วย และด้านจิตใจผู้เล่นก็ดูอ่อนแอ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมาพูดถึงผลงานของโค้ชที่ดูค่อนข้างไม่ค่อยสู้ดีว่า ผลงานของโค้ชคนนี้ยังดูย่ำแย่และไร้การพัฒนา การแพ้ให้กับไทยถึงสองครั้งซ้อน โดยที่ไร้รูปแบบวิธีการเข้าทำ ฉันคิดว่าเขาควรพิจารณาตัวเองแล้ว เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้เข้ามากล่าวถึงโค้ชต่อไปว่า ฉันไม่ได้หวังว่าเราจะชนะไทย แต่ฉันหวังที่จะเห็นวิธีการเล่นที่ดีกว่านี้ นักกีฬาของเราทำเต็มที่แล้ว มันผิดที่โค้ช ในขณะเดียวกันแฟนลูกยางชาวเวียดนามคนต่อมาก็ได้เข้ามากล่าวต่อไปว่า การแก้เกมและการเลือกใช้ผู้เล่นดูล่าช้าและเย็นชามาก สมควรแล้วที่จะแพ้ไทย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ได้เข้ามากล่าวเสริมต่อไปอีกว่า ไม่มีอะไรไปมากกว่านั้น นอกจากวิธีการเล่นแบบเดิมๆ ฉันว่าพวกคุณควรดูไทยเป็นตัวอย่างนะ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมากล่าวถึงผู้เล่นลูกครึ่งของไทยเราว่า ลูกเข้าทำด้วยการใช้ผู้เล่นลูกครึ่งของไทยนั้น มันดูหนักแน่นเกินไป ซึ่งนั่นมันจึงเป็นเรื่องยากในการทำเกมป้องกันของเวียดนาม ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมากล่าวตำหนิถึงนักกีฬาของพวกเขาสั้นๆว่า แฟนบอลอย่างเราๆไม่ได้ขอให้คุณแพ้ แต่สภาพจิตใจของพวกคุณมันแพ้ไทยตั้งแต่เกมยังไม่จบ ก็สมควรแล้ว เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้เข้ามากล่าวสั้นๆต่อไปอีกว่า หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งโค้ชวอลเลย์บอลทีมชาติเวียดนาม ผลการแข่งขันมันก็อยู่ได้เท่านี้แหละ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมากล่าวเสริมต่อไปอีกว่า แฟนบอลตั้งตารอคอยที่จะเห็นเกมล้างตากับไทย แต่สุดท้ายไทยก็ยังคงเป็นฝ่ายที่ชนะได้ โค้ชและผู้เล่นของเรามันดูไม่มีความมุ่งมั่นเอาซะเลย ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมาพูดถึงสภาพจิตใจของผู้เล่นเวียดนามว่า ทั้งสภาพจิตใจความนิ่ง วิธีการเล่น การเข้าทำ ดูเป็นรองไทยไปหมดทุกอย่าง ฉันว่าวอลเลย์บอลชายของเรามันมาได้เท่านี้แหละ ในขณะที่ความคิดเห็นของคนต่อมาก็ได้ออกมากล่าวถึงผลการแข่งขันในเกมนัดนี้ว่า มันน่าเสียดายในเซตแรกเรานำไทยลึกมาก แต่สุดท้ายก็ต้องแพ้อยู่ดี ไทยชุดนี้เนี่ยดูแข็งแกร่งจริงๆ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมากล่าวด้วยความโกรธจัดถึงเกมนี้ต่อไปว่า ฉันว่าโค้ชควรกลับไปเลี้ยงหมูหรือไม่ก็ไก่ เพราะความสามารถในการคุมทีมแพ้ไทยและอินโดนีเซียนั้น มันคือคำตอบอย่างแท้จริงแล้ว แต่ที่แปลกคือสหพันธ์วอลเลย์บอลทีมชาติเวียดนาม พวกเขายังคงเงียบและนิ่งเดียวดายอยู่กับเรื่องนี้ได้อย่างไร ครับ และนี่ผมจะขอนำคอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับ โดยแฟนลูกยางชาวเวียดนามคนสุดท้ายก็ได้เข้ามากล่าวปิดท้ายว่า ผลลัพธ์เดิมๆ รูปแบบวิธีการเล่นเดิมๆ ฉันไม่มีอะไรจะพูดในเกมนัดนี้ นอกจากจะบอกว่าทีมชาติไทยนั้น พวกเขาทำได้ดีและค่อนข้างแข็งแกร่ง ครับ และนี่ก็คือความคิดเห็นทั้งหมดของแฟนบอลลูกยางชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลชายของพวกเขานั้นพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยไปถึง สามต่อศูนย์ เซต และหนำซ้ำยังเป็นการแพ้ให้กับไทยถึง สอง สนามรวด ซึ่งจากตรงนี้ก็ต้องบอกว่าต้องชมทีมวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยของเราเลยครับ ที่รักษาฟอร์มวิธีการเล่นไว้ได้ดีมากๆในทัวร์นาเมนต์นี้ ก็ต้องบอกว่ารอติดตามเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไปครับ ว่าจะสามารถคว้าแชมป์สมัยที่สองที่ประเทศอินโดนีเซียได้หรือไม่ ต้องรอติดตามชมและเชียร์กันได้เลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ FM Sport ที่ผมได้เก็บรวบรวมข่าวและกีฬามาฝากท่านผู้ชมกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็อย่าลืมเลื่อนเข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันได้เลยนะครับ และที่สำคัญถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ FM Sport ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ